สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านกันด้วยครับกลับมาเจอกับเบนเทพบอลเหมือนเช่นเคยครับเดินทางมาจนถึงสิ้นเดือนเมษายนแล้ววันนี้วันอังคารที่ 29 เมษายน 2568 ครับไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลแล้วอาจจะเบาบางลงไปบ้างพอสมควรแต่ก็มีคู่น่าสนใจคัดสรรมาให้กันก่อนกับ3ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องครับเมื่อวานนี้ผลงานไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ในหน้าช่องจัดวางไว้ให้3ทีมมาแค่1ทีมและก็หลุดเพียง2ทีมเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ผลงานดีอย่างต่อเนื่อง10วันและหยุดสถิติไว้แค่10วันเท่านั้นครับก็เหมือนที่ว่านะครับไม่เป็นไรครับวันนี้ขอแก้มือกันหน่อยกับในหน้าช่องครับแต่ในบ้านเมื่อวานนี้ผลงานที่ทีมงานเทพบอลวางไว้ให้บวกกับสายตลาดนัดของสดของหวานน่าจะอิ่มหวานสำราญใจกันพอประมาณนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในหน้าช่องกับเบนเทพบอลฝากพี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดหัวใจยังไม่ได้กดติดตามฝากกดหัวใจฝากกดติดตามบันทึกรายการโปรดให้เบนด้วยและคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะประชาสัมพันธ์ครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่มนำบอลดีๆยังไม่มีกลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะตอนนี้อยากให้พี่ๆ FC ทุกท่านครับเปิดใจแล้วตามเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเข้าครอบครัวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่ครับฝากไว้ด้วยครับเข้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำบรรยายคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านครับจะเจอประตูสู่ความสำเร็จครับอ่ะไม่รอช้าครับสำหรับวันนี้คัดมาให้แล้ว3ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องครับแยกเน้นแยกเต็งการันตีผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวกคู่แรกเบนขอโฟกัสก่อนเลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับที่สนามเอมิเรตสเตเดียมอาร์เซน่อลครับวันนี้จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับโจทย์และแนวต้านตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดมาคู่นี้เขายกให้กับอาร์เซน่อลครับเจ้าบ้านวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเปิดมาดูเหนือกว่าปารีสอยู่เล็กน้อยคือวันนี้อาร์เซน่อลต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆแต่ถ้าหลุดออกเสมอวันนี้อาร์เซน่อลหูหายไปหนึ่งห้างครับเราบอกว่าด้วยผลงานทั้ง2ทีมในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตึงเปี้ยเลยครับอาร์เซน่อลนัดล่าสุดรอบก่อนรองชนะเลิศ8ทีมสุดท้ายนะครับผมผ่านเรอัลมาดริดได้นะครับคือการสกอร์รวม5-1ส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับผลงานในรอบล่าสุดครับผ่านแอสตันวิลล่ามาได้ แอสตันวิลล่ามาได้ แอสตันวิลล่ามาได้ 6-3 ครับผลสกอร์รวม และก่อนหน้านั้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ผ่านลิเวอร์พูลมาได้ ผลงานโดยภาพรวมในรายการนี้ดีทั้งคู่ครับ มาดู Head to Head ที่เจอกันหน่อยครับ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกย้อนกลับไปในลีกเฟสเจอกัน 1 ครั้งในบ้านอาร์เซนอลเป็นทางอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่า คือการชนะปารีสมา 2-0 แต่ถ้ามาวัดกันด้วยคุณภาพทีมคุณภาพนักเตะเราบอกว่าเป็นทางปารีสที่ดูเหนือกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าใครสังเกตดีๆณนัดล่าสุดที่ปารีสบุกมาแพ้แอสตันวิลล่าในวิลล่าปาร์คจะเห็นได้ชัดว่าจุดบอดจุดบกพร่องคือคุณภาพเกมรับ วัดกันโดยภาพรวมเกมสูสีสูสีแบบนี้ ถ้าวัดกันจริงๆ ต้องวัดกันที่คุณภาพเกมรับเบนซ์ยังมองว่าเป็นทางอาร์เซนอลที่มีคุณภาพเกมรับที่ดีกว่าและเหนียวกว่า วัดกันจนสุดท้ายเบนซ์เชื่อว่านัดแรกแบบนี้เชียร์อาร์เซนอลไปเถอะครับ ภายใต้การทำทีมของอาร์เตต้าเชื่อว่าวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง เล่นในบ้านตัวเองแบบนี้กลมความได้เปรียบไว้ก่อน เชียร์อาร์เซนอลสวยจะจัดและสวยมากๆ เป็นตัวแรกที่น่าเชียร์มองกันต่อลุยกันต่อในคู่ที่ 2 เบนขอโฟกัสที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจคิกออฟวันนี้คิกออฟเวลา 02:30 นาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างคาซาเฟีย ทีมลำดับที่ 8 ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสโตริลทีมลำดับที่ 9 สำหรับโจทย์และแนวต้านเปิดมาเขายกให้กับเจ้าบ้านอย่างคาซาเฟียวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเปิดโจทย์มาเหนือกว่าเอสโตริลอยู่เล็กน้อยสำหรับโจทย์ทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกลงไปแล้วเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่คาซาเฟียเล่นในบ้านตัวเอง วันนี้เปิดมานะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจแนะนำเชียร์เจ้าบ้านอย่างคาซาเฟีย วันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อย มามองถึงผลงานและฟอร์มการเล่นกันหน่อยบวกกับ Head to Head ที่เจอกันณฤดูกาลนี้เจอกันมา1ครั้งในช่วงต้นฤดูกาลในบ้านของเอสโตริลเป็นทางคาซาเฟียที่ทำผลงานได้ดูดีกว่า คือการบุกไปชนะ 2-0 ภาพรวม Head to Head ที่เจอกันถ้าเจาะลึกลงไปจริงๆ จะเป็นทางเอสโตริลที่ดูดีกว่านิดนึงและนอกนั้นออกเสมอ ผลงานเจ้าบ้านอย่างคาซาเฟียในลีก 5 เกมหลังสุดรวมทุกในลีก 5 เกมหลังสุด เป็นการชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอสโตริล 5 เกมหลังสุดในลีกชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกม วัดกันปอนต่อปอนคุณภาพนักเตะบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่น ค่อนข้างที่จะสูสีคู่คี่แต่เบนซ์มองว่าด้วยโจทย์เปิดมาแบบนี้ เอื้อให้กับเจ้าบ้านอย่างคาซาเฟีย วันนี้เล่นในรังเหย้าตัวเอง เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง จะเปิดบ้านเบียดชนะและเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่ๆ สวยจัดๆและสวยมากๆครับปิดท้ายคู่ที่ 3 สวยๆ เบนขอโฟกัสไปที่อีกหนึ่งถ้วยที่น่าสนใจครับ คือ AFC Champions League Elite รอบรองชนะเลิศครับ อัลฮิลาลจะเจอกับอัลอาลีครับสำหรับโจทย์แนวต้านและตลาดหลักทรัพย์เปิดมาคู่นี้เขายกให้กับอัลฮิลาล วันนี้เปิดมาเหนือกว่าอัลอาลีอยู่เล็กน้อย คือวันนี้อัลฮิลาลต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้ เท่าที่เบนเจาะลึกลงไปดูในรายละเอียดบวกกับกระแสต่างประเทศ เบนแนะนำซื้อ 2 มุมเชียร์ที่อัลอาลีใน 90 นาทีจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเราบอกว่าด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นการผ่านทะลุเข้ามาของทั้งอัลฮิลาลและอัลอาลีค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมาก อย่างอัลฮิลาลถล่มกวางจูไปถึง 7-0 ส่วนอัลอาลีถล่มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปถึง 3-0 ความพร้อมผลงานและฟอร์มการเล่นดีทั้งคู่ และเป็นทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียทั้งคู่เล่นในประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับด้วยศักยภาพทีม ศักยภาพนักเตะบวกกับศักยภาพอากาศค่อนข้างที่จะคุ้นชินอยู่แล้ว วันนี้ถ้าวัดกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะคู่ขี้สูสี เราไปเจาะลึกใน Head to Head ที่เจอกันหน่อย ในนัดล่าสุดในลีกซาอุดิอาระเบีย เป็นทางอัลอาลีที่บุกไปเบียดชนะอัลฮิลาลมาได้ในบ้าน 3-2 วัดกันปอนต่อปอนเบนซ์มองว่าอัลอาลีมีโมเมนตัมและภาษีทีมที่ดูดีกว่า ตัวนักเตะหลักๆ วันนี้ยังอยู่กันครบ อย่างอัลฮิลาลตัวหลักๆ ก็อเล็กซานโดมิโตวิชหรือลูเบนเนเวสวันนี้ก็พร้อมจะออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง ส่วนอัลอาลีตัวที่เราคุ้นชินจากยุโรปไม่ว่าจะเป็นริยาดมาเลสโรบิโตฟิมิโนค่อนข้างก็อยู่กันครบ หรือกองหน้าตัวเป้าอย่างอีวานโทนี่วันนี้แนะนำเท่าที่ดูจากกระแสต่างประเทศเจาะลึกลงไป ซื้อ 2 มุมเชียร์ที่อัลอาลีใน 90 นาที วันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย นี่คือ 3 ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่อง ตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้ เปิดใจแล้วตามเข้ามาปัดขวาไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลานิดนึง อ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์ และพี่ๆ FC ทุกท่านจะเจอทางเข้าบ้านเบนเทบอลเข้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สรุปให้กันก่อนครับ 3 ทีมนี้แยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรในหน้าช่อง ประกอบไปด้วยอาร์เซน่อลคาซาเฟีย และก็อัลอาลีสวยจะจัดและสวยมากๆขอให้พี่ FC ท่านครับ ดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอกับเบนซ์ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ